สวัสดีเด้อทุกทุกท่านเลย ยิ่งดู แม่น้อยเข้าไปดู อืม ไอ้หนูผีไลฟ์สด ที่จริงแม่น้อยไม่อยากเข้าไปดูเพราะมันรับไม่ได้ มันด่าพี่ด่าน้องมันขี้อิจฉาตาร้อนอืม อืม อีอีพี่ศพแหล่ก็คือกันอีอีแหล่ตับหมัดเนาะ อืม เพราะปันกัน พี่กับน้อง อิจฉาตาร้อน พี่เคยหาว่าเออ เอฟ ซี ขางใครยังไงอย่างงี้ เมื่อคืนเปิดดูน้องนุ่ยเขาเปิดให้ฟังโอ้ยเขาไปฟัง บ่แม่นเมื่อคืนเมื่อเช้านี่เมื่อคืนนอนหลับบ่ได้เข้าไปหาไผปานใด มันหลงหลับไป อืม ไปดู บ้านเชฟยันไลฟ์สดแป๊บหนึ่งมันมันตัดไปสัญญาณไม่มี ก็ดูคลิปให้เชฟยัน อืม วันนี้แม่น้อย อาจจะไป ไปบ้านเชฟยันตอนเย็นก็ได้หรือ ถ้าไม่ได้ไปจริงๆแม่น้อยก็จะส่งเงินไปให้ ไป ส่งเงินไปทำบุญกับเชฟยัน ใจแม่น้อยอยากไปเพราะอันนี้มัน งานนี้งานคือคนเราจะเห็นหน้ากันก็เวลางาน งาน ขาวดำเนาะ คนเราเนาะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ต้อง คือ ติดธุระจำเป็นถึงไม่ได้ไป งานขาวดำนี้มันคือสำคัญ ก็ส่งกำลังใจไป หาเชฟยัน ขอให้สู้ๆต่อไปคนเรามีตายมีเกิด คนเราหนีหนีหนีความตายไม่พ้นสักคนค่ะ คนเราวันเกิดเรารู้นะคะแต่วันตายเราไม่มีวันรู้ค่ะทุกทุกท่านนะคะ แม่น้อยคุยอยู่อย่างเงี้ยน่ะเกิดเออสักวันหนึ่ง อืม หรือคุยกันอย่างนี้น่ะพรุ่งนี้เอ้าแม่น้อยไปซะแล้วอืมคนเราไม่มีใครรู้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะ ทุกคน สร้างความดีไว้นะคะ วันวันเราตายเขาจะเขาจะคิดถึงเรานะถ้าเราทำความดี เออถ้าเราไม่ทำความดีเราตายไปแล้วเออน่าจะตายตั้งนานเขาก็จะว่าอย่างนี้ ถ้าเราทำความดีเออเสียดายเนาะไม่น่าตายเร็วยายนี้เขาจะพูดอย่างนั้นค่ะ ให้รักกันไว้เด้อทุกๆท่าน เอฟ ซี หรือ พี่น้องต่างประเทศในประเทศอืม รักกันไว้เด้อเออเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเต้าเป็นแม่เป็นลูกกันเนาะรักกันไว้ค่ะ คิดดีทำดีนะเพื่อนฝูงอืม แม่น้อยเห็น พี่น้องทางกกอกอืมมันด่าพี่ด่า พี่น้องมันมันชั่วอืม มันมันเกิดมามันไม่ได้กินกินข้าวค่ะมันกินขี้อืม ไอ้หนูผีมันกินพี่ขี้ค่ะ อืมกับกับอีเขียว เอออีพี่ศพ แร่นั่นแหละแม่น้อยขอฝากด่าบางเด้อ อืม ใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็ห้ามปามลูกหน่อยเด้อ เออพ่อแม่เออพ่อแม่บักหนูผีนะ ให้ห้ามปามลูกไว้แน่อย่าให้ด่าพี่ด่า พี่สาวพี่เขยหลาย เว้นน้ำเว้นน่ะมันมีชาตินี่เด้อกรรมเว้นน่ะบ่ได้มีชาติหน้าบอกมันแน่บักหนูผีผู้ใดเป็นพ่อมันก็ได้ ขอฝากไปในเด้อ พ่อกับแม่ห้ามลูกไม่ได้ไม่รู้จะเป็นพ่อเป็นแม่ได้ยังไงแม่น้อยขอขอพูดแค่นี้แหละ ไม่อยากพูดมากอืมเกรงใจป้าเขา ป้าน่ะ เพื่อนเพื่อนรักพ่อรักแม่มากอืม รักรักพี่รักน้องนะป้าป้าแตนนะเพื่อนเพื่อนเป็นคนดีนะคะ แต่พ่อแม่สิไม่รู้อืมรักลูกไม่เท่ากัน อืม ถ้าเป็นแม่น้อยนะถ้าลูกไปด่าพี่ด่าน้อง แม่น้อยต้องออกโรงแล้วไปบอกมันต่อหน้าสื่อเลยมันไลฟ์สดเนี่ยเดินไปบอกมึงไลฟ์อะไรก็ได้มึงจะทำคอนเทนต์อะไรก็ได้ขอร้องมึงอย่าด่าพี่สาวมึงอย่าด่าพี่เขยอืมมึงอย่าด่าพี่ด่าน้อง มึงหาคอนเทนต์อย่างอื่นมา มันถึงจะถูกถูกต้องไหมคะ พ่อผู้ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เออ ดูซิไปดูทางวังเยี่ยมซิ เอ่อปู่ผ่องย่าพาเพื่อนเป็นคนดีค่ะ เพื่อนสอนลูกมาดีพี่น้องก็รักกันเออ ป้าอ่อนเขาก็รักน้อง ทุกคนที่วังเยี่ยมครอบครัวลุงลุงลุงพลนะเออ เพื่อนรักกันค่ะ อันนี้ทางป้าแตนอืม แต่ป้าแตนรักพี่รักน้องแต่พี่น้องเขาไม่เห็นใจป้าแตน พี่น้องไม่รักป้าแตนค่ะ แต่ป้าแตนรักทุกคน แม่น้อยดูดูออกนะ เออ อย่างว่าเนาะจะดีจะชั่วก็พี่น้องกันจะดีจะชั่วก็พ่อแม่เราอืมแต่ขอร้องพ่อแม่ให้ห้ามปรามลูกบ้าง ลูกคนไหนเป็นยังไงพ่อแม่คงรู้คนไหนมันว่าพี่ว่าน้อง เออพ่อแม่ก็รู้อยู่พ่อแม่รู้แก่ใจค่ะ เออถ้าแม่น้อยเป็นแม่นะ มันไลฟ์สดเนี่ยมันด่าพี่มันด่าพี่เขยมันนะ แม่น้อยจะเดินไปตบหน้ามันอืม มึงจะทำอะไรมึงก็ทำมึงอย่าด่าพี่ด่าน้องมึง เออเวลาตายพี่น้องนะจะจะเผาผีไม่ใช่คนอื่นนะ คนอื่นเขาไม่มามาดูแลนะจะบอกให้อืมมีแต่พี่แต่น้องนี่แหละ ที่จะไปดูแลเวลาตาย คนอื่นเขา นอกจากว่ารักกันจริงๆเขาถึงจะมา แบบ เข้ามานะมาเอาเอามากินมาทานเขาก็กลับบ้านแล้วเออวันเผาเขาเผาแล้วเขาก็กลับ มาเพราะขินไม่ได้ถ้าคนไม่รักกันจริงนะเออจะบอกให้ มีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่นี่แหละ ดีที่สุด ครอบครัวแม่น้อยนะ มาสืบได้เลย ถ้าได้เลยค่ะ อืม แม่น้อยเป็นเด็กบ้านนอกเกิดอยู่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู มาอยู่อุดรตั้งแต่ อายุยี่สิบปีค่ะ มาแต่งงาน กับตระกูลผู้ดีนะคะ พ่อปู่แม่น้อยเป็นท่านขุนค่ะ เป็นท่านขุนนะแม่น้อยเป็นสะใภ้คนเล็กของท่านขุนค่ะ แม่น้อยเป็นบ้านนอกแต่มาแต่งงานกับ ลูกท่านขุนนะคะ ไม่เชื่อมาสืบได้เลยค่ะ อืม อุดรพิชัยรักษ์ก็พ่อปู่ เออ อ่าบริจาค ในนามของ พ่อปู่ คุณรักท่านขุนรักนิกรตาชูค่ะแม่น้อยเป็นสะใภ้เล็กค่ะอืม วัดตาชูที่ขอนแก่นก็มีค่ะเพื่อนบริจาคที่ให้วัดสามสิบไร่ค่ะ แม่น้อยเป็นเด็กบ้านนอกแต่มาได้แต่งงานกับตระกูลดีตระกูลผู้ดีค่ะ นับว่าบุญแม่น้อยค่ะ แม่น้อยมีบุญนะถึงจะได้แต่งกับผู้ดีค่ะ ลูกตาสีตาสาลูกบ้านนอกค่ะ อยู่บ้านนอกก็ ก็มีพออยู่พอกินค่ะ แม่น้อยก็ไม่มีอะไรหรอกฝากถึงพี่น้องป้าลุงแล้วกันอืม สู้ๆนะป้าลุงนะแม่น้อย ยัง ยังคิดว่าลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์นะลุงนะสู้นะคะสักวันหนึ่งลุง เดี๋ยวเวรกรรมจะสนองมันเองพวกมันด่า ป้าลุงนะ สู้ๆเด้อป้าลุงเด้อ สู้ต่อไปค่ะ แม่น้อยก็ไม่มีอะไร เป็นกำลังใจให้ป้าลุงมาตลอดค่ะ ขอบคุณนะ เพื่อนๆทุกคนแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ